Hello there.
โอเค เปิดละมา อยู่กับผมคุณปอยเช่นเคยกับของเพื่อนนะ คุณบีมิวแซกนะครับนะมิวน่าจะออกไปด้านนอก โอเคนะ กับ Arknights นะครับนะ กับตู้กาชาใหม่นะ กับ ตู้ collabo ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ <laughs> บีมจำชื่อไม่ได้ชื่อไทยอะอะไรนะ สูตรลับใน dungeon ปะ
เอาไปดู
เออก็จำไม่ได้ว่ะเออ คือเอาไงคือผมไม่เคยดูนะ คือผมเห็นที่ว่าไอ้การ์ตูนรู้สึกมันออกแนวแบบเหมือนการ์ตูนฝรั่งมากกว่า มันไม่เหมือนอนิเมะอ่ะเหมือนการ์ตูนฝรั่งอ่ะ โอเครู้สึกจะมีตัวของชื่ออะไรนะมาเชลปะ
Genshin Dragon
ทางชื่ออะไรนะ
มาเซลี
มาเซลีเหรอเออ มาเซลีกับจำได้แค่เลไอไลออสนะเออจะได้แค่ไลออสไอตัวนี้ meme นะแล้วจะมีคนแค่อีกอันหนึ่งอะเนาะเออ จำได้แค่นั้นแหละอ่ะอยู่กับน้องดัตนะตอนนี้โอเคนะเอาไงดีกด10
โนฟี
roll แรกหรือว่าเอาทีละ roll ก่อน
10ไปเลย ก็มันให้มาแล้วนี่
10ไปเลยเหรออ่ะได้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 10ก็10โอเค วันนี้ก็
ตูม6ดาวออกทริปจบ
ตุ้ม
ยัง
มานะ
ตัดไปเลยไม่น่าดูหรอก่
ไอที อยากกดไม่ใช่อะไรเพราะเป็น limited อะเนาะมันเป็น collabo อันนี้ได้ละไลออสนะ
ถึงแม้ว่าตัวมันจะไม่ได้เก่งเวอร์
พระเอก meme ของเรานะ
ถึงแม้ว่า6ดาวมันจะไม่ได้เก่งเวอร์เลยมากก็
อืมใช่ กดเอาสะสมมาตอนนี้ไม่ได้กดเอาอะไรเลย วู้
เฮ้ย
เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่าวะได้เปล่าวะเนี่ย
เฮ้ย
ดัดพาโชคอะไรเนี่ยวันนี้ดัดพาโชคโอ้โหตัวแรกเลย
ทริปจบเร็ว ไปแรก
ใช่เปล่าเอ่ย
หลุดไม่หลุด
ラビニア・ファルコーネと申します。すでにシラクーザ都市裁判官の任は解かれておりますので、
หลุด โอเค 6 ดาวตัวแรกหลุด
เอาตัวแรกหลุดใช่
ไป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 ข้ามข้าม
オペレーターの。
ไป ข้ามนะ
ยังไง5ดาวก็การันตีอยู่แล้ว
อ่าใช่นะเนี่ยมีการันตี120 roll นี่เออนะมันคงกดไม่เกิน 120หรอกถ้ากดเกิน120อะไรก็ไม่ต้องไปด่าแล้วล่ะ
ส่วน 5 ดาวมันก็ โอ้
โอ้โหเหี้ยสามตัว
เอเค
<laughs> ชื่ออะไรนะไอ้นี่ ชิวชักเหรอ
เออชอบ
ชิวชัก
เรื่อง
ไอ้นี่เป็นคนแคระเปล่าเป็นแค่เด็กเฉยๆวะเด็กกระโปรง
ไม่รู้
ไม่เคยดูเรื่องอ่ะเอาจริง ผมรู้สึกว่ามันเปิดพิสดารมากเกินไปอ่ะมันทนดูไม่ได้ เดี๋ยวเอาภาษาอาหารเย็น
เปิดพิสดาร
อ่ะอย่างหนึ่งผมไม่มีตังค์ซื้อ Netflix ด้วยช่วงนี้ แค่เติมเกมก็สุดจะทนละ
ไม่ออก
ไม่ออก กดข้ามไป
ครับ
มีหลุดตัวอื่นด้วยเนาะ โอเค
ก็ไอ้กรณี5ดาวมันออกไปแล้ว
ตู้ถัดไปนี่ตู้อะไรนะคุณบีม
น่าจะเป็นไอซีก
ซีเออ
ร่างซีกร่างใหม่
ซีก็น่ากดเอาจริง <laughs> เดี๋ยวเถอะนะเรากดไว้ก่อนนะ มัน limited อะซีกดตอนไหนก็ได้เผื่ออาจจะกดตัวอื่นยังได้เลย ถูกไหม
ใช่ ก็มันตัว6ดาวที่แบบมันหาได้ทั่วไป
โอเค โอ้ฟาตูดเฉย
ดาว
หลุดไปฟาตูดเฉย ถ้าหลุดแล้วกูขอหลุดเป็นตัวอื่นที่กูไม่มีได้ไหมวะทำไมต้องหลุดเป็นตัวที่กูมีอยู่ตลอดนะฮะแล้วแถมไม่ได้ใช้ด้วย
บลูทูธ ไม่ได้
ได้
เฮ้ย
เห็นไหมได้
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยไป
เนี่ยรุ่นอะไรอ่ะไม่ได้โอ้ไร้สาระ
อัพเร็ว
อันนี้คือตัวที่เราเพิ่งได้มานะก็จะเป็นตัวของ อันนี้ผมก็ทำ event มาละนะ event ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะถ้าเกิดคุณตัวคุณพร้อมมานะ ก็จะมีเนี่ย
ฝาทุบมึงเพิ่งได้ไม่ใช่เหรอ
มีอะไรนะมาเซลีน ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกมีเอลิออส ผมว่าไอหมอเนี่ยกู
ไลออส
ไลออส
อาจจะปั้นก็ได้ <laughs> กูอาจจะปั้นก็ได้นะไอไลออสอะ
ไลออส
แม่งตัว meme ดีไอชิวชักเนาะแล้วก็ไอคนแคลร์ เซนชี
เป็น
เรามีหนวด
จริงปาร์ตี้แต่ถ้าพูดถึง lore ในเนื้อเรื่องจริงมันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะ ไอ้ที่เป็นมนุษย์แมวอ่ะ
ก็จริง โอเคนะแต่ก็เอ้ย collabo มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วคิดว่ามันจะไม่ collabo ซ้ำอะเอาจริงอะ แต่ว่ากูอยากปั้นไลออสวะ <laughs> ไลออสไอ skill ที่มันแบบว่าวากอะ
โอ้ถ้ามึงจะเอาไลออสมาเล่นจริงเอาตัวอื่นมาเล่นไม่ดีกว่าหรอวะ
ก็จริงอ่ะอันนี้คือกดเอาแล้วเอาเขาเรียกว่า เอา limited เพราะเดี๋ยวมันไม่
สะสมไอดี
rerun โอเค
ถ้าไม่งั้นมึงก็เดเกนเบเชอร์มาทำ disarm ไม่ดีกว่าเลย
แต่ศึกครั้งต่อไปคือตู้ซีกันเนาะน่าจะต้องกดแหละนะโอเค ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน
อืมอืมอืม มัน limited เหรอ
ตอนนี้ นะเดี๋ยวบอกลากันนะ
ใช่ ซิไม่ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe พร้อมกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับนะติดชมยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะครับนะส่วนผมคุณปอขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เย้